ฝนแรงมากเพื่อนๆ มาแล้วเด้อ ตกแล้ว ตกแล้ว ฝน ฟ้าเป็นน้ำอยู่ โอ้ย ก็เป็นตะตกแล้ว บางเว็นนี่ทั้งมืดทั้งลมแฮง ตกแน่ท้อน จังเว็นก็ฮ้อนคือหยัง ตกให้เย็นๆ นี่ โอ้ <laughs> เบิ่งน้ำบ้านยายหลง ถ้าตกแฮงแล้วก็ถ้าตกโดนนี่ท่วมเลยเด้อนี่ ท่อระบายบ่ทัน เออ สดชื่นมากๆ เลย สดชื่นมากๆ เลย ยามฝนเนาะ หน้าฝนแล้วก็ตก อะไร โอ้ เอาเบ็ดปลามาจากไหน เบิ่งหลานข่อยดูเพื่อนๆ เอาเบ็ดมาตก โอ้ย จักปลาอยู่ไส <laughs> โอ้ เออ เออ เอาเฮ็ดไปลูก เออ มีหรือเปล่าล่ะปลา น้ำมันท่วมเนาะ น้ำไหลไม่ทัน ระบายไม่ทัน